คำถามเนี่ยมันก็เลยจะโยงไปถึงคำถามที่จะถามคุณปดิพัทธ์ซึ่งเป็นตัวแทนจาก พรรคที่ได้รับคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งนะครับโดยจะตั้งจะจัดตั้งรัฐบาลผมใช้คำว่าจะจัดตั้งรัฐบาลเลยครับไม่ใช่ว่าใช้จะไม่ใช่คำว่าท่านะครับ จะเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยโดยเสียงของประชาชนไทยอย่างแท้จริงเนี่ยในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านคิดว่า รัฐบาลประชาธิปไตยของราษฎรเนี่ยจะรักษาเจตจำนงของประชาชนนี้ไว้ได้อย่างไรครับเชิญคุณปดิพัทธ์ครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมหมออ๋องนะครับ ก็ เป็นเรื่องหนักใจเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่เรารู้ว่าเราไปชนะในรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันเลยทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่การจัดตั้งปกติ พอเราไปชนะในกติกาที่ออกแบบให้เราแพ้ นะครับซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องที่เราเซอร์ไพรส์ไหมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรารู้กติกาข้อนี้ดีตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง นะครับทีนี้ประเด็นคือเราสู้ได้ดีแค่ไหนและเรามีความก้าวหน้าแค่ไหนในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ คำถามที่พรรคก้าวไกลเผชิญเนี่ยมันก็เป็นคำถามที่ ผู้คนในอดีตเผชิญเหมือนกัน คือเรามาเร็วเกินไปหรือเปล่า เราก้าวหน้าเกินไปหรือเปล่า เรา ชิงสุกก่อนห่ามอีกหรือเปล่า ซึ่งพอดูที่ไล่เรียงประวัติศาสตร์แล้วถามกันมาตั้งแต่รห้าแล้วนะครับ เพราะนั้นมันเป็นความพยายามในการจะปักความคิดว่าประเทศไทย ยังไงก็ไม่มีทางไปมากไปได้มากกว่านี้โครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างการเมืองโครงสร้างสังคมโครงสร้างอำนาจควรจะต้องเป็นแบบเดิมให้ได้มากที่สุดแม้เราจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วก็จะมีการเลือกตั้งก็ตาม คนในพรรคอนาคตใหม่นะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เติบโต มาในตอนนี้ผมอายุสี่สิบสองนะครับคุณธนาธรสี่สิบสี่คุณพิธาสี่สิบสามนะครับคุณศิริกัญญาสี่สิบสอง เราเป็นคนที่เป็นเป็นผู้ดู นะครับเอ่อเหตุการณ์ตอนสามสิบห้า เอ่อรัฐประหารตอนห้าเจ็ดเอ่อสี่เก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเราเป็นผู้ดูเราเป็นผู้ร่วมบ้าง เราเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้เล่นหลักในตอนนั้น แล้วเราก็ค้นพบว่า ตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของคนที่หมดหวังกับการเลือกตั้ง และนี่คือความเจตเจตจำนงที่พวกเขาชนะ พอทำให้การเลือกตั้งไร้ความหมาย ประชาชนก็มีสองฝ่ายก็คือโกรธเกรี้ยว หรือสิ้นหวัง ใช่ไหมครับซึ่งก็เป็นแบบเดียวกับที่เกิดในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศ แต่ทีนี้พอเราคิดถึงว่าแล้วถ้าเราจะมาเป็นตัวผู้เล่นใหม่ ในเกมที่ต้องชนะแล้วชนะให้ขาด เราจะต้องทำเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ สิ่งที่พรรคก้าวไกลเห็นตรงกันก็คือประเทศนี้ไปต่อไม่ได้ถ้าเราไม่แก้ไขโครงสร้างสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือ demilitarization ต้องเอาทหารออกจากการเมืองให้ได้ เพราะไม่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาปักหลักทางเศรษฐกิจนะครับ เราจะพัฒนาประเทศอะไร เราไม่มีทางทำได้อย่างมีความมั่นคงในโลกที่แปรปรวนสูง ได้ด้วยการมีรัฐประหารและมีทหารอยู่ในทุกองคาพยพของเศรษฐกิจการเมืองสังคม ประเด็นที่สองก็คือ decentralization ต้องกระจายอำนาจออกจากศูนย์กลางให้ได้ และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ demonopolization ก็คือการยุติเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรมผูกขาด ซึ่งสมัยก่อนก็อาจจะไม่กระทบชีวิตเรามากขนาดนี้ จนมาที่พี่น้องประชาชนรอบนี้เจอเรื่องค่าไฟ เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าแน่นอนมันก็มีเรื่องระหว่างบรรทัดอยู่ ว่าสามอย่างนี้ถ้าเราพูดไปอีกก็คือว่ามันเป็นสามอย่างที่ผูกพันกับชนชั้นนำอย่างแยกไม่ออก และเป็นชนชั้นนำที่เพิ่มอำนาจในช่วงของการเปลี่ยนรัชสมัย เพราะนั้นผมก็เลยชอบที่อาจารย์เกษียรเตชะพีระเรียกยุคแบบนี้ว่าเป็นสมบูรณาสิทธิราชจำแรง จำแรงโดยการมีองคมนตรี จำแรงโดยการมีกองทัพ จำแรงโดยการมีสว จำแรงโดยการมีศาล นะครับ แล้วก็ใช้อำนาจนำ ทีนี้ ในสมัยรัชกาลที่เก้า พระราชอำนาจนำของพระมหากษัตริย์นั้นนะสร้างฉันทามติได้ แง่หนึ่งก็มีข้อดี อีกแง่หนึ่งก็เป็นข้อเสียเปรียบ ก็คือเราก็สูญเสียความมั่นใจในการปกครองตนเอง หรืออำนาจของตนเอง แต่เรามีผู้ปกครอง แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงรัชสมัยมันเกิดคำถามขึ้นทันทีว่าแล้วจะไปยังไงต่อ และนี่ผมเป็นความคิดว่าทำไม การรัฐประหารในปี สี่เก้า และ ห้าเจ็ด ถึงเป็นการที่อาจารย์พรสันเรียกว่าเป็นการ double คือต้อง secure ที่สุดจนไม่มีช่องว่างใดๆเลย ให้มีการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น ทีนี้เราทำยังไงกันดีนะครับ ผมก็ ในฐานะพรรคการเมืองเนาะผมเองก็ประสบการณ์น้อยมากนะครับ แต่พอดีเราโดนบีบให้เก่งเร็วขึ้น <laughs> นะครับ ตอนอยู่ผมจำได้ว่าผมอยู่พรรคอนาคตใหม่วันที่ผมลาออกจากงานจะไปสมัครอยู่พรรคนี้นะครับ ผมก็มาศูนย์หนังสือธรรมศาสตร์นี่แหละครับ แล้วก็มาซื้อหนังสือการเมืองเปรียบเทียบไปอ่าน ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะเป็นการเมืองแบบ two parties ของอเมริกานะครับ แต่ก็ได้รู้หลักการบ้าง ทีนี้เรามีบทเรียนหรือในความเรามีเข็มทิศในการดำเนินการของพรรค อย่างไร ที่เราเชื่อว่าจะเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งของชัยชนะในระยะยาวที่เด็ดขาดให้ได้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ประชาชนต้องกลับมาศรัทธา เชื่อมั่นในระบบรัฐสภาให้ได้ แล้วการที่ประชาชนจะเชื่อมั่นศรัทธาในระบบรัฐสภาได้เขาต้องรู้ว่ามีผู้แทนราษฎรที่มีชุดความคิดของเขาอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลจึงตั้งใจมากว่ามองมาที่พวกเราต้องเห็นอุดมการณ์เสรีประชาธิปไตย นะครับซึ่งในหลายยุคหลายสมัยก็ถูกเรียกเป็นคอมมิวนิสต์ถูกเรียกเป็นสังคมนิยมถูกเรียกเป็นนั่นเป็นนี่ตามปีศาจของแต่ละยุคสมัยที่คนสร้างขึ้นมา แต่เราต้องเป็นปีศาจตัวใหม่ที่ประชาชนรัก แต่ว่าชนชั้นนำเกลียด นะครับเพราะนั้นเราไม่ไม่ไม่กลัวที่เราจะเป็นปีศาจเพราะรู้ว่ามองมาที่พวกเราเจออุดมการณ์ของคณะราษฎรอยู่ เจอความมั่นใจในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่งนี้เป็นทางออกที่อาจารย์ปรีดีก็นำเสนอไว้ก่อนที่เราจะถูกเปลี่ยนเป็นระบอบอื่น เพราะนั้นต้องรักษาอุดมการณ์ไว้ให้ได้แล้วก็ผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนที่เป็น voter ที่ก้าวไกลฟูมฟักขึ้นมาหรือ support ก้าวไกล เป็นคนตรวจสอบอุดมการณ์นี้ว่าเราเบี้ยวหรือเปล่า เพราะเราไม่มีทางไว้ใจคนคนใดคนหนึ่งได้อีกต่อไปแล้วเพราะคำตอบเดียวก็ต้องสร้างพรรคมวลชน และให้มวลชนตรวจสอบพวกเรานะครับ ประเด็นที่สองก็คือ เราต้องทำให้การชนะเลือกตั้ง ต้องพรรคที่ได้อันดับหนึ่งต้องชนะโดยการไม่ซื้อเสียงให้ได้ เพราะการซื้อเสียงเนี่ยเป็น มายาคติ และก็เป็นข้อหาสำคัญที่ชนชั้นนำพูดว่าคนไทยไม่เคยพร้อมสำหรับประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีการซื้อเสียงและพรรคที่ซื้อเสียงได้อันดับหนึ่งชนชั้นนำก็จะพูดทันที ว่านี่แหละความไม่พร้อมของประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นพวกเราอดทนมากนะครับ คุณธนาธรก็ขี้เหนียวมากนะครับ <laughs> นะครับคุณพิธาก็ขี้เหนียวมากนะครับเพราะเรารู้ว่าเราต้องชนะ แต่ how เราชนะอย่างไรสำคัญว่ากว่าเราชนะหรือไม่ นะครับเพราะรอบนี้เรามั่นใจว่าชัยชนะที่ได้มามีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นแน่ๆและเราก็รู้ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาการซื้อเสียงหนักหน่วงแค่ไหน นะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือผู้แทนราษฎรในสภาต้องกลับ ไปเป็นผู้แทนราษฎรที่ทรงทรงเกียรติแบบที่อยู่ในประวัติศาสตร์ให้ได้ที่ยืนหยัดอภิปรายโดยเกรงใจประชาชนมากกว่าเกรงใจคนอื่น นะครับ คือ ผม ผม ไม่เคยคิดว่าพวกเราทำเรื่องนี้ได้เลยนะผมเดินเข้าไปในสปายะสภาสถานครั้งแรกผมนึกว่าเข้าวัดนะ มันเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้ประชาชนที่เดินเข้าไปอ่ะตัวเหลือเล็กนิดเดียว ทุกท่านเวลาเข้าไปสภาทุกท่านรู้สึกตัวเองตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ ตัวเล็กนิดเดียวไม่มั่นใจในอำนาจตัวเองเวลาอภิปรายต่อประธานรู้สึกเหมือนขึ้นศาล นะครับ ทีนี้เราจะครองตนยังไงให้เรายืนตัวตรงๆ แล้วก็อภิปรายแบบเกรงใจประชาชนที่เลือกเรามา มากที่สุด ผมจำได้ตอนที่เบญจาแสงจันทร์อภิปรายงบประมาณส่วนของพระมหากษัตริย์นะครับ ผมก็นั่งกินกาแฟอยู่ข้างนอก แล้วแม่บ้านที่เทกาแฟเทล้นเลยนะฮะ เพราะไม่เชื่อว่ามีการพูดเรื่องนี้ในสภา อันนั้นเป็นปีหกสาม แล้วพอปีหกสี่ปีหกห้าการพูดอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจที่สุดว่าเราจำเป็นต้องได้รับความโปร่งใสจากสถาบันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ตอนนี้ในสภา แต่แน่นอน แลกมากับการยุบพรรคอนาคตใหม่ นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ทำทางนี้ก็เป็นไปไม่ได้เพราะในสภาก็จะมีกระบวนการหล่อหลอมผู้แทน ให้กลายเป็นชนชั้นนำใหม่ ด้วยเครื่องราช ด้วยสิทธิประโยชน์ด้วยข้าราชการที่มาคุกเข่าปฏิบัติด้วยการไปดูงานต่างประเทศและใช้ชีวิตแบบ privilege ทั้งที่พวกเราก็เป็นไพร่ธรรมดา และถ้าไปเชื่อมกับกลุ่มทุนและกลุ่มข้าราชการระดับสูงในสภาเมื่อไหร่สุดท้ายนักการเมืองเลือกตั้งเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เคยเกรงใจประชาชน อันที่สามนะครับ ต้องชนะความคิดให้ได้ การรัฐประหารที่มีประชาชนไปมอบดอกไม้จะต้องเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าเราชนะความคิดไม่ได้นะครับและอันนี้ก็ถือว่าเราเกิดในยุคที่พอดี ถ้ายังเป็นแท่นพิมพ์กูเทนเบิร์กนะครับหรือยังเป็นหอสมุดอยู่ เราไม่สามารถชนะความคิดได้เร็วขนาดนี้ แต่ความการชนะเร็วก็แลกมากับความไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นต้องชนะยาวๆ เพราะนั้นในการใช้สื่อใหม่ในการที่คนออกมาค้นคว้าเองตอนนี้บทสนทนานะครับบทสนทนาทางการเมืองเนี่ยลามไปถึงลูกสาวผมอายุเก้าขวบแล้วกับเพื่อนๆพอตั้งแต่เขาเกิดมาเขายังไม่เคยเจอนายกเปลี่ยนเลย จริงไหมฮะ นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาเจอคนใหม่ และเด็กๆนั่งคุยกันว่าคนนั้นน่ะพ่อแม่คุณเลือกอะไร เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นยุคสมัยที่น่าตื่นเต้นและมันสุกงอมละ สุกงอมในการที่เราจะชนะขาดสักทีแต่ว่าถ้าเราอดทนไม่พอ และเหมือนที่อาจารย์ อนุสรณ์นะครับได้บอกว่า ถ้ามันเกิดเงื่อนไขขึ้นมา มันนักการเมืองที่พวกที่ประชาชนไว้ใจคอร์รัปชันขึ้นมา ถ้า เงื่อนไขคือถูกยั่วยุให้ใช้ความรุนแรงขึ้นมา เราต้องอดทนและเกมนี้ยาวแน่ๆนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็คือ ผมคิดว่า ในฐานะพรรคการเมืองเนาะ เราก็ต้องครองตน ในการที่เราจะเป็นผู้แทนที่มาจากประชาชนจริงๆนะครับ ผม ผมไม่ได้บอกว่าพวกเรา perfect นะเพราะอย่างที่ผมบอกก็คือเราตั้งพรรคการเมืองแล้วมันก็ตั้งไม่เป็นทำผิดทำถูกใช่ไหมครับ นะผมเกิดมารักษาแต่หมู แล้วให้ผมไปตั้งพรรคการเมือง แล้วเราตั้งพรรคการเมืองในกฎกติกาของกกตที่ยากลำบากมากนะครับพรบประกอบพรรคการเมืองของเราเนี่ย เรามีโอ้โห เราถูกเราถูกสั่งให้ตั้งพรรคการเมืองโดยคนที่ไม่เคยตั้งพรรคการเมืองนะครับ แล้วก็ระแวงเสมอว่านักการเมืองเนี่ยมันชั่ว ก็เลยมีกฎเกณฑ์ยุบยิบเต็มไปหมดเลยจนประชาชนตั้งพรรคการเมืองเองอะยากต้องใช้เงินเยอะ แล้วก็ยุบง่าย นะครับตั้งยากตั้งยาก ยุบง่าย นะประเทศอื่นเขาตั้งง่ายยุบยาก นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถึงเวลาในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงกระบวนการและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองเนี่ยกลายเป็นสถาบันได้ง่ายขึ้นกลายเป็นที่ของประชาชนที่มีความฝันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำการเมืองได้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดให้ได้ แล้วเราก็จะเจอสสวันนี้ผมขับรถมาเองนะครับ นะฮะเพราะผมยังไม่ได้เงินเดือนนะครับหลังเลือกตั้ง นะ เราจะเจอสสที่เมาแล้วขับแล้วลาออกไป เพราะต้องการสร้างมาตรฐานของสสแบบใหม่ว่าคุณทำผิดแล้วอ่ะคุณต้องชดใช้ทางการเมือง เราจะเจอสส ที่ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในสภา นะครับซึ่งตอนนี้เท่าพิภพยังขี่มอเตอร์ไซค์เข้าสภาอยู่นะครับ เพราะเราอย่าเราอย่าบอกแม้แต่เราจะโดนกักขังไว้ด้วยเสื้อสูทพวกนี้แต่พวกเราเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ของประเทศที่เข้ามาทำงาน เพราะการครองตนตรงนี้ครับจะเป็นปัจจัยที่ทำให้หนึ่ง คนทั่วไปกล้ามาเป็นนักการเมืองมากขึ้น นะครับ เนาะเพราะว่าเราเห็นแล้วว่านักการเมืองอ่ะเป็นเป็นอาชีพที่ใครๆก็เป็นได้ อันที่สองก็คือเราจะทำให้พวกเราไม่ลืมตน แล้วก็อยู่ในลู่ในรอยและต่อสู้กับการเมืองนอกสภาร่วมกันต่อไปให้ได้ แล้วก็สุดท้ายครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันก็คือเราต้องเป็นคน generate ความรู้ อย่างถ้าวันนี้ทุกท่านได้ยินได้ฟังอะไรที่ประทับใจเป็นบทเรียนที่ท่านจะไปลุยต่อท่านอัดคลิปลง TikTok เลย ท่านอัดคลิปลง YouTube เลยและคนคนหนึ่งจะมีอิทธิพลไปได้อีกสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนและคนเป็นล้านล้านคนทำด้วยกัน วันนั้นเราชนะขาดครับขอบคุณครับ